สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนทุกท่านจ้า Kii ไปวี family มาแล้วเด้อจ้าเด้อ วันนี้ไม่มีอะไรมากจ้านำเสนอหลังจากที่เมื่อวานนี่เข้าป่ามา ไปเลาะมา ได้เห็ดมาแล้วจ้าวันนี้ก็จะมาจัดการเลิกงานมา เลิกงานมาบางหันก็สิมาเข้าครัวจ้าเมนูง่ายๆจ้า ผัดเห็ดใส่ไอ เขาเรียกอะไรเนาะฉันก็เชิงลืมเด้นี่นะ ใส่ไอ้ บอยจ้ะแต่ว่าบ้านเอง ก็สิเป็นบอยเลยจ้ะผัดใส่น้ำมันเอาง่ายๆเลยจ้ะ แต่ฉันก็ ขอโทษขออภัยจ้ะบางทีก็ลืมยังว่าเลยจ้ะ ลืมอันว่าบ้านเองเขาเรียกอะไรติดปากอยู่นี่ละนานก็เลยมันติดปากจ้ะว่า โอ้เนยแข็งรู้แล้วเนยแข็งจ้ะผัดใส่เนย นี่เด้อจ้ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเด้อ ที่ควันหุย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 อยู่นี่อัน ฉันอบไอ้นั่นเด้นะจ้ะ อบไอ้ขาไก่อยู่ในนี่แต่ว่าฉันจิแบะไปเอาของก่อนจ้ะ ฝากทุกคนดูกระถายหนึ่งเด้อ ไปหาแนวมาใส่ก่อนจ้ะ หลังจากที่ได้อุปกรณ์ครบแล้ว ก็จะทำการผัดเลยจ้ะอันนี้ล้างแล้วเด้อจ้ะเมื่อวานนี่ บ่เห็นหน้าคนทำก็ว่าเป็นหยังดอกเนาะ คนทำก็บ่อยากโชว์หน้าเท่าไรจ้ะ <laughs> เลิกงานมาอีหมุกอีหมวนเด้อพี่น้องเอ้ย เลิกงานมาก็แวะไปหาลูกสาวก่อนไปบอกเขา ว่าพรุ่งนี้ เดี๋ยวสิให้อันพ่อไปรับเพิ่นว่า พ่อแม่ไปทำงานพรุ่งนี้เชิงกินนานจักหน่อยเด้อจ้ะ หมู่พวกบ่ทันบ่เห็นหน้าก็บ่ต้องตกใจเด้อเพราะว่าพรุ่งนี้นี่ งานเชิงจีหลายอย่างอยู่จ้ะนิดหน่อยจิเปิดเทอมจิไปเตรียมของหลายอย่าง วันนี้ ก็ทำมาก็ยังว่าเลยจ้ะแต่ว่าวันนี้ไปทำความสะอาดบ้านพักจ้ะ บ้านพัก คนที่อายุ เกิน50จ้ะ60 70จ้ะ ที่ว่าบ้านพักชราก็ยังว่าเลยจ้ะ ได้ยินกติชราไปดา เดี๋ยวจ้ะได้กันเด้อพี่น้องเอ้ย ได้เวลาทำการใส่เห็ดเลยจ้ะ ฉันจะใส่เห็ดก่อน ปกติเขาก็สิผัดเอาน้ำมันนี่ก่อนเลยจ้ะแต่ว่า โอ๊ย โอ้ย โอ้ยฉันว่าฉันหลีไฟก่อนเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวจะตาผม เพราะว่าต้องผัดเอาน้ำมันออกก่อนแต่ฉันก็แช่น้ำไปนานแค่ไหนจ้ะ แช่ไว้ ผัดเองกินเอง ว่าจิแกงเห็ดก็ มันไม่มีใบไอ้นั่นคือบ้านเองจ้ะ ใบโหระพาจ้ะ ใบโหระพาก็กลิ่นมันไม่ค่อยหอมคือบ้านเองเท่าไรก็เลยไม่อยากแกงจ้ะ เข้าครัวก็ <sighs> มีแต่ข้าวเหนียวจ้ะ <laughs> เอาอันที่มันง่ายๆเลยยังว่าเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่เลยจ้า หาอยู่หากินยังว่าเลยจ้า เมื่อวานเข้าป่ากับอีหมูอีมวน นี่เลิกงานมาก็ เข้าครัวก่อนเลยอันดับแรกจ้ะ เดี๋ยวกับข้าวสิบ่แล้ว เพราะว่าฉันต้องออกไปข้างนอกอีกจ้ะ ธุระหลายๆเลยจ้ะ เด็กน้อยที่เปิดเทอมนี่เดี๋ยวต้องไปหาดูซื้อเสื้อผ้าเสื้อแพรให้ลูกสาวอีกจ้ะ เดี๋ยวกันเด้อพี่น้องเอ้ย เปิดไฟก่อนเด้อ เปิดไฟแล้วใส่หมดกัน กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กิน ยังเขาว่าเลยจ้ะ สาวน้อยของเราก็บอกว่า อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ เพิ่นว่า บอกแม่ แม่ว่าโทร โทร โทร เพิ่นกลัวสิลืม เพราะว่าพรุ่งนี้เพิ่นต้องกลับมาบ้านจ้ะ วันมะรืนเพิ่นไปโรงเรียนเด็กน้อยเปิดเทอม ฉันก็ไปก่อน ฉันไปทำ อยู่ในครัวต้องไปเตรียมพร้อมหยังเขาว่าเลยจ้ะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนี่แหละจ้ะ ผัด เดี๋ยวฉันให้ดูใกล้ๆกันเนาะ ดูใกล้ๆกันเด้อ เมื่อวานนี้ฉันถ่ายหันผิดหันถูก ฉันว่ามันจีนี่อยู่ เห็นบ่จ้ะผัด อันนี้เห็ดเหลียง รอก่อนจ้ะ ฉันใส่ ที่จริงเขาต้องผัดเอาน้ำทิ้งก่อนแหละจ้ะ แต่ว่าฉันว่า ผัดเองกินเองยังเขาว่าเลยเนาะ เอามันง่ายๆว่า หิวข้าวได้เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เลิกงานมาก็หิวข้าว <laughs> โอ้ย ไปเห็นหน้าคนตั้งกล้องก็ไม่เห็นหน้าฉันจักนิดเลย เอาเห็นหน้าก่อนเนาะจักหน่อยเนาะ เห็นหน้าคนโคราชบ้านเองเนาะจักหน่อย อย่าโดนเบียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ แวะเข้ามาดูมาชมจักนิดจักหน่อย ก็มีพวกท่านๆ นี่แหละจ้ะ พวกคนที่เขามาชมคลิปนี่แหละ เป็นหมู่เป็นไออย่างว่าแหละจ้ะ อยู่คนเดียวเหงา <laughs> เลิกงานมาก็อย่างนี้แหละจ้ะฉัน เลิกงานมาก็อยู่บ้าน 10 กว่าปีแล้วก็อยู่แต่บ้านนะจ้ะ ไปหาเขาก็บ่เป็นดอกจ้ะ คนไทยมีหมู่ ถ้าเขามีมาก็ไปหาเขามีเป็นดอกเด้อ มีแม่นได้ดอกจ้ะ ขับรถมีเป็นแล้วค่ะ ปั่นแต่จักรยานจ้ะ อย่างฉันว่าแหละ จะไปแต่จักรยาน รอ ผัดเห็ดจะแล้วแล้วจ้ะ ใส่เกลือด้วยจ้ะเด้อ ฉัน ใส่เกลืออย่างเดียวนะจ๊ะ อย่างอื่นไม่ต้อง เพราะว่าเราสิผัดเห็ดไปกินกับอันนั้นจ้ะ ผัดเห็ดไปกินข้าวแล้วก็น้ำพริกจ้ะ ผัดเห็ด นี่เด้อจ้ะ หน้าตาผัดเห็ด เห็นบ่ดูนี่ เดี๋ยวฉันจะถ่ายดูใกล้ๆ จ้ะ ชิมก่อน ชิมก่อนเด้อ ใส่เกลือจักหน่อยค่ะ ใช้ได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวใส่จานด้วยจ้ะเด้อ ผัดเห็ดกับน่องไก่อบจ้ะ อันนี้เขาเด้อ <laughs> พริกผงเด้อจ้ะ พริกผงโรยหน้า พริกผงโรยหน้าจ้ะ อันนี้เป็นกระเทียมทอดเด้อจ้ะเด้อ <laughs> บ้านนอก บ้านนอกเด้อจ้ะ <laughs> นี่เด้อ อาหารเย็นของฉันเด้อจ้ะ <laughs> ฉันกับแฟนคนละครึ่งจ้ะ แฟนแบ่งไปแล้วครึ่งหนึ่ง อันนี้ของฉันเด้อ <laughs> ใครอยากขำเด้อ นี่เด้อจ้ะกับข้าว อาหารเย็นมื้อนี้ จะไปกินก่อนเด้อจ้า ขออนุญาตไปกินก่อนเด้อพี่น้อง ขอจบคลิปก่อนเด้อจ้า ค่ะจะกินให้เห็นก็ เดี๋ยวทุกคนจะหิวด่า ขอจบคลิปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องใหม่กี้ไปวีด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย